ชุดเดิมอ่ะ มึงต้องมาอีก เหลือไว้ไหมสามพัน ออินไปดิ อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง อืม อันนั้น อืมเต็มเกือบไหมเต็มเกือบ
หนึ่ง สอง สี่
โอ้โห
กับข้าวกับกับข้าว The Fun Factory. กับข้าวกับกับข้าว
กรีสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมเฮียโบโนหนึ่ง ไม่มีใครตั้งให้ กูมาหน้าตั้งของกูเอง มา วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมไฮโลไทยเหมือนเดิม ปั่นสล็อตไม่ลุ่ง มุ่งมาเขย่าไฮโล นะวันนี้เราก็อยู่กับผู้ร่วมชะตากรรมเก้าสิบกว่าคนอืม ก่อนจะไปดูคลิปนะครับก็รบกวน
สาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมให้เฮียด้วยนะก็
ห้า หก
ตอนนี้ช่องเรามีคนติดตามถึงสองคนถ้วน มีหนึ่งคือเฮีย สองเมียเฮีย แค่นั้น <laughs> มา ก็วันนี้เรามีทุนมา สองหมื่นห้าพัน นะเราจะ หนักๆเลยแบบมาเร็วไปเร็วมาเร็วเคมเร็ว มาเร็วกลับเร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้า อืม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  จัดหนักจัดเต็ม มา แล้วก็
สาม
อืมแล้วก็ยับไอ้สัส
ห้า หก
<laughs> มันจะไม่มีทางให้กูลุ่งสักทางเลยหรอวะ สล็อตแม่งก็เล่นกูโคตรหนักเลย ชุดเดิมอ่ะ มึงต้องมาอีก เหลือไว้ไหมสามพัน ออินไปดิ อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง อืม อันนั้น อืมเต็มเกือบไหมเต็มเกือบ
หนึ่ง สอง สี่
โอ้โห มึงเป็นไง สวย มาเร็วไปเร็วจริงๆเกมนี้ เอาเว้ย ได้เรื่องว่ะอย่างเงี้ย ความจริงกูเลิกได้เลยนะ ขออีกไม้หนึ่ง พออีกไม้เดียวพอ ขอเก้าพันนะ กำไรหมื่นกว่าแล้ว เดี๋ยวเราดูเชิงกัน มาสองหมื่นห้า กำไรสองหมื่นกว่าแล้วนะ
สอง สาม
ขออีกไม้ขออีกไม้
หก
เดี๋ยวคลิปมันสั้นนะ เน้นคอนเทนต์ไม่เน้นกำไรอ่ะ สูงอ่ะ หรือมันจะมาต่ำอ่ะ ตามต่ำดีกว่า หนึ่งสองสามนี่นี่ หนึ่ง สอง สามสี่ เอากลมๆ เจ็บมาหลายวันแล้วกูจะไม่โลภแล้ววันเนี้ย โอ้โหเต็มเกือบไหม
หนึ่ง สี
เต็มเกือบ
่ สี่
พอเลิก เลิกเลย จำคำพูดเฮียรีดมาหน่อยเลย วันนี้ก็ มาเร็วไปเร็วหน่อยนะครับผมก็ ถ้าโลภเนี่ยก็กลัวว่า เดี๋ยวแม่งจะเอาคืนนะ ก็อย่าลืมนะครับใคร สนใจนะก็ กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับยังไงก็ ขอความกรุณาเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมก็ ไม่ทำให้รวยขึ้นหรอกแต่พอเป็นกำลังใจนะให้เราได้ทำต่อไป พอช่องเราคนดูเยอะเหลือเกินสองคนถ้วน ยังไงก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สาม ห้า หก